Friggin' bugs!
เออก็สวัสดีปวงชนชาวเกมเมอร์ทั้ง
What?
หลายด้วยนะครับ
What's the problem?
Nothing.
กลับมาพบกับผมอีกแล้วในไพ่
Did you find it?
ไพ่เพ
Canister's mine.
ช่างแม่ง
Oh, I'm so screwed.
<coughs> โอเคเราก็มา
No, you
ต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะ ฮะ ก็หายไปสักพักหนึ่ง
His trailing's back at the car. You must have missed something in there.
สำหรับเกมนี้นะครับ โอ เคก็ไปทะเล
Not a chance.
ถลายมานิดนึงนะ
I turned that thing inside out.
เจอเกมแบบ ว่า
Gonna smell like a dead fat dude for a week.
เฟี้ยวๆก็ เลยมาแชร์แชร์ประสบการณ์ให้ท่าน
Fine.
ผู้ชมได้ดูกันนะครับ
I'll take a look.
ถ้า พูดไปไปก็ขออภัยด้วยบางทีคึกมาคึกมา
Knock yourself out. I could use some fresh air.
<laughs> นี่ก็คือไอ้อ้วนที่นอนตายนะฮะ มันให้กลับมาเล่นใหม่เลยเหรอ กดไหนอ่ะ อ๋อไอ้ลืมเลยฮะ ก่อนขอขอดูแป๊บนึง
He hit his head
โอเคฮะเมื่อกี้เราไปหยิบกระป๋องมา
and he fell. If he tried again.
ยังไม่รู้หรอกว่ามันกดอะไร แต่นี่จะเป็นการทดลองนะฮะ ทดลองปากระป๋องลงไปว่ามันจะกิ้งไปทางไหน เหมือนที่กระป๋องไอ้ครีมนั้นตกลงไปแล้ว โอเค กดแล้วไงอ๋อโยนไป ฟิง ดูท่า ดูท่ามันมองอ๋อลงไปอยู่ตรงนี้เหรอ ลองหาดิ ในโคลนนี้ป่าวะ กด W ด้วยจำได้แล้วใช่เฮีย โอเค เซฟวิ่งด้วยอ่าเจอ shaving cream แล้ว shaving cream
Oh, baby, I knew I'd find you.
You're pretty excited about a can of soap.
เอ้ย ฉันไม่เชื่อฉันเจอ มันแล้ว
Yeah, it's a can of soap.
เนี่ย
Just like you're a repairman.
ฉันว่าฉันชอบเธอ นะ
Ten years of research.
สิบปีแล้ว
Millions invested.
ที่ฉัน มันคือมันมีคุณค่ามากมายมหาศาลเป็น
It's the next wonder of the world. You want to screw InGen?
ล้านๆเลยนะ
This is it. The crown jewels.
โอเค
They lose control of this, they got nothing. They're dinosaur embryos, honey. Don't tell me you thought we were after shaving cream.
ไดโนเสาร์ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็คือว่ามันเป็น
Dinosaurs?
ดี เอ็นเอ
I don't understand.
ของ ไอ้นี่ นะครับ
You don't need to understand.
ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์นะฮะโดย
That'll keep 'em fresh.
สกัดมาจากยุงที่ไปกัดไดโนเสาร์และโดนยางไม้นะครับโดนยางไม้เข้า
What? What's your problem?
มาแบบคุมตัวอะไรเงี้ย
I suggest you run.
Run
Run like hell.
รีบวิ่งเหอะมันมาแล้ว
Don't be so dramatic.
มันมาแล้ว เห็นไหม เฮ้ ย
Oh, crap.
อุ้ย พ่นเมือกด้วย What the fuck ยิงเลย เอ้า ยิงไม่โดนอีก โอ้โห ดูยิงมั่วซั่วตัวเหลงมาก
Is it gone?
It's gone.
Okay. Yeah. Do you see that? That's how you do it.
อืม
Yeah! That's what you get, you little punk!
Little Punk
Let's get out of here.
<laughs> รีบๆออกไปจากที่นี่
Okay, all right.
เลยโอเคโอเค
All right, you know the plan. My, my boys are sending a boat. We bring them the canister.
รู้จะรู้แผนหรือยัง
We get paid. We go home.
We cannot walk to the meeting place. Not with these monstros around here.
เดี๋ยวฟังมันพูดไปก่อนนะน่าจะเกิด
We'll take the car. Bring down the car.
น่าจะเกิด เอ่อ ไปไปไปที่รถแล้วจะจะจะ
I'll, I'll stay here and, uh,
จะขับรถออกไปกัน
I'll cover you. Who's afraid now, huh?
กลัวอะไรไปเล่า ลากก่อน โอเค ดึง ไม่ใช่มาอีกเหรอ มาอีกแล้วเหรอ อืม หลุดไหมหลุดไหม เฮ้ยมีอะไรแปลกๆ รู้สึกว่าจะมีอะไรแปลกๆ เดินไปดูดิ อึบ โอ้โห ให้ผู้หญิงผลักอีก โอ้โห ช่าง เจนเทลแมนจริงๆเลย
Pete Chadwick, move!
เอ้ยหลบไปดิ
No, this isn't the perfect spot.
หลบไป
Got the angles covered.
เอ้า โอ้โห โอ้โห ตายปะวะ มึงหลบทันปะเนี่ย ตายไหม
Hey,
โอ้โห ไม่ ตาย ไม่ตายอยู่โอเค
hey, you okay?
You idiot! You nearly killed me!
You should have paid attention.
มึงจะฆ่ากูเหรอ เอาอุ้ย มาแล้วครับ
Lights are gone. The lights are out! I can't see a freaking thing.
เอออุ้ย มาอีก แล้ว หนีเถอะ
See anything. I need light. I can't see! What was that?
เออ นี่ shut up กูบอกให้มึงเงียบ
Miles,
Did you hear that?
shut up!
Was that?
เออตบ <laughs> ตบหน้าไปที
What?
I have a plan.
Plan? What plan?
ฉันมีแผนนะ แผนอะไรล่ะ Run for it
You better make a run for it.
Say,
<laughs> วิ่งเถอะ
run? Run where? I can't see anything.
ฉัน ฉันไม่เห็นอะไรเลย Start the car
All we gotta do is start the car and drive out of here.
Start the car? Oh, yeah.
โอเค
Okay.
ขึ้นรถเถอะ ทำไมมึงไม่เอาไอ้เหี้ยอ้วนลงไปก่อนตั้งแต่แรก วะ
I can't. It won't,
ฉัน ฉัน ฉันไม่สามารถฉันสามารถไม่
it won't start. Now what?
ไม่สามารถสตาร์ทมันได้ แล้ว แล้วอะไรดีอะ เอ่อ ซ่อมมัน ไอ้เนี่ย
This is real. I'm gonna die.
เดี๋ยวกูซ่อมมันเอง
I'll fix it.
You gonna fix the car in the dark?
<laughs> กูเป็นคนซ่อมมันเองแล้วกัน มึงจะ
That's right.
เออ ไอ้เหี้ยซ่อน ซ่อนอย่างเงี้ยแหละ ซ่อมแม่งไปเลย แค่เนี้ ย
It's a loose battery cable.
What does that mean?
Where's the battery?
ไอ้เหี้ยมึงซ่อมอะไรเนี่ย ฮะ อะ เมื่อกี้ติด
Can you please pick up the pace?
ติดไหม ติดปะวะ ติดไหม
I think you should hurry. Yeah. Yeah.
แล้วก็เออเงียบๆดิ
You should hurry.
That's it. Let me get it tight.
โอเค โอเค สุดยอดแล้ว โอ้หายรีบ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 เร็ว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 
There we go.
เดี๋ยวโอเค พร้อม โอเค ติด แล้ว
Gracias a Dios. What?
อะไรเหรอ
Oh, God.
โอ้พระเจ้า อะไรเหรอ มึงเห็นอะไรเหรอ บิ๊ก บิ๊กฟูดเหรอ โอ้โห มาแล้ว ดิโลฟิซอรัสเหรอ โอ้โห เฮ้ย เอาเหี้ย โอ้ ท่านผู้ชมตกใจแล้วกดผิดเลยฮะ แหม จังหวะนี้ เอารีบกดเร็ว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  run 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 for life run for life โอ้โห มาแล้วครับ ทำไมไม่ขึ้นรถเมื่อกี้ run for life run for life ชุติการ for life
Oh, my bullets. There are too many of them.
What do you suggest?
เสียงกระสุนจะนำพวกมันมานะ Let me think
Quiet. Let me think.
เงียบๆหน่อยขอใช้
Sure.
ความคิดหน่อย
No rush.
เอ่อ ฆ่าพวกแม่งให้หมดเลย Attack them
When I get the word, we attack.
Okay. Points for being a freaking lunatic, but that's not gonna work.
ฆ่าพวกแม่งให้หมดเราจะไม่หนี เราจะยืนหยัด
You won't last a minute.
แต่ดูหน้ามึงไม่ค่อยจะยืนหยัดเท่าไหร่หรอก
You may be right about that.
โอเค run to the car แล้ว
Okay, we're gonna wait for my cue, and then make a break for the car.
ได้ไหม
We break for the car, we're gonna run into dinosaurs.
เราไม่ อยากทิ้งมึงอ่ะ
You're right. We have to draw them away. Distract them.
โอ้
Distract them? Okay.
เย่เย่
Yeah, yeah, I'm on it. Here you go, guys.
เอ้า
It's dinner time.
Hijo de perra.
นี่อ่ะไอสัตว์มึงทำอย่างงี้กับกูเหรอ กูอุตส่าห์จะไม่ทิ้งมึงนะ อืม เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย Run to the car run to the car run to the car เอา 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 เอาเฮียกดผิด เอ้ย โอ้โห ชนกูอีก ไอสัตว์เอ้ย เอา กดผิด อุ้ยพ่นใส่ตา ตายไหมเนี่ยกูเนี่ย ไอ้เหี้ยกดอะไรไม่เคยถูกเลย You die. เฮ้ย กดทันแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> จะทันไหมเนี่ย เยี่ยม หลบ มีให้กดอีกใช่ไหม เยี่ยม อืม ก็หน้าหงายสัตว์ เยี่ยม เป็นไงล่ะ หนี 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 ไม่ส่องอะไรทั้งนั้น หนี
Damn it!
Damn it
I'm gonna do this.
Gonna do this ฮะ ไหน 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 เปิดออกมา
Clutch.
Clutch สตาร์ทมาดิ เหยียบคลัตช์ก่อนแล้วสตาร์ท เออโอ้โห มึงจะแดกกูให้ได้เลยไอ้เหี้ยกู เฮ้ย เร็ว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 เยี่ยมติดแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้ อีไป เข้าเกียร์ เออ หลุดออกไป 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 เซฟแล้ว จังหวะนี้ครับ นาสคานั่นเอง เหยียบ แอะ เออ โอ้โห ถอยหลังซะขนาดนี้ กูว่าวิ่งต่อไม่ได้นั่นไง ฮ่า มึงเอ้ย โง่ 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 โง่จริงๆ กูแล้วไม่เข้าใจเลย โอเค ออกมา โอ้ คุณคุณรถได้ไหมฮะ อู้ย อย่าเพิ่งกิน กูยังไม่พร้อมให้มึงแดกกู Dino Encounters Complete อ๋อ แม่เรียก แม่เรียก แม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้ว ฮะ ไม่ใช่แม่เรียกหรือว่ามีตัวเหี้ยอะไรมาครับ ตัวใหญ่กว่านี้ แบบมันรู้เงี้ยเลยต้องหนี ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ โอเคครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมใหม่ได้ใน Pies Piper ที วี แล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝาก Subscribe กันด้วยนะ